จ้าวันนี้มากินหมูกระทะนะคะ นี่จ้าแม่น้องกันกินหมูกระทะค่ะวันนี้ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ น้องกันนัท channel ค่ะ มาค่ะเรามากินกันเลย
ไอ้เหี้ย
มาจ้ามากินนะคะ
ไปเดี๋ยวนี้
ค่ะมากินหมูกระทะนะคะ จ้ะ กินคนเดียวค่ะ ไป เอามันนั่งตรงนี้ ไป
อะไร
มานี้เลย มา เอามาจะเก็บคลิปเอา ทางนี้ทางนี้ทางนี้ลูกทางนี้ลูก ทางนี้นะลูกนะ หนูว่างก่อนลูกลุงหนูว่างก่อนลูก หนูว่างก่อนนะหนูกินก่อนกินให้เสร็จก่อนนะครับ อ่ะกินเลยลูก น้ำจิ้มหนูเทเป็นปะ
เป็น
กินเลยลูก
กลัวน้ำมันกระเด็น
หนูจะเอากุ้งป่ะ
เงา
อ้าวแล้วทำไมมาตักรวมกันวะเนี่ย มาเทให้มันหน่อยเร็ว
ไม่เป็นไรกินเท่านี้ก็ได้
เทน้ำจิ้มให้มันหน่อยแล้วก็ไม่ต้องกินนิดเดียวนะเดี๋ยวเหมือนเมื่อคืนนะจบ อย่าพูดอย่ากินอย่างนี้กินนิดเดียวแล้วก็ดึกมาเดี๋ยวก็หิวอีก โอเคนะ อย่าเยอะเดี๋ยวกินไม่หมดทิ้งของ เอาให้มันพอดี มีเส้นป่ะ
No.
ไข่ก็มีไหม
แม่มาเรียน มาเรียน
ไข่ก็มีป่ะ
No.
แทนที่จะมากินให้มันเสร็จแล้วก็จะได้ปิดเตา มันเดือดแล้วเนี่ย คีบไปเลยลูกคีบไปเลย นั่นนั่นนั่นเดี๋ยว เอาดำๆนี่ออกก่อนเนี่ยเอา น้ำจิ้มหก กินไม่อร่อยหรอกท่านผู้ชมกินกับลูกอ่ะ คีบเองไม่เป็นเลย ค่ะ น้ำจิ้มมันใช้ได้น้ำจิ้มอร่อยเอากุ้งไหม
หืม
กุ้งตัวใหญ่ๆเนี่ย
อืม
เดี๋ยวพี่นัทด้วยกุ้ง กุ้งใหญ่มากเลย โอ้ยคีบยาก นี่จ้ะ กุ้ง ไม่ต้องย่างหรอกกุ้งเอาลงนี่ดีกว่าเนาะ
อืม
จะได้อร่อย นั่งรออะไรไม่กินนะ มันจะเดือดแล้วมันจะไอ้นี่ มันจะเตามันจะแห้งเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมน้ำมันมันไม่มีเนี่ย เนยก็ไม่ซื้อมา แทนที่จะซื้อเนยมา การเอาเป๊ปซี่ใส่นั่นเหรอลูก
เมื่อไหร่ อ๋อ
เป๊ปซี่ใส่ขวดแม่
ไอ้ขวด
มาค่ะท่านผู้ชม ไม่ได้คุยกับท่านผู้ชมเลยกินอย่างเดียวเลย มาแต่คุยกับลูกกับผัว ถ่ายคลิปก็ไม่ได้ถ่ายคลิปดีหรอกวันนี้
อร่อย
อร่อยปะ
อร่อยมาก เนื้อนุ่ม ชอบ
หม้ออันนี้ย่างมัน ไม่เหมือนหม้อเตาถ่าน เห็นไหม หก
เนื้อเด้งมาก
โอ้โอ้โอ้ หกหก ไม่ตรง แล้วจ้ากินด้วยกันนะคะ จิ้มก็ทำอร่อยอยู่เนาะ
อืม มานั่งก่อนมานั่งก่อน แกะไม่ได้
หกมันจะหก นั้นมีจานอยู่จานก็แม่มา อ่ะ นี่จาน กินกับน้องกันสองคนนะคะ ไฟมันสว่างค่ะ ไฟสว่าง หน้าแม่น้องกันมองไม่ค่อยจะเห็นนะ ไฟมัน เห็นไหมคะ
อร่อย อร่อย
มานะคะแม่น้องฟางมานะคะ กินด้วยกันนะคะยั่วๆจ้า
เนี่ยไลฟ์สดแบบนี้ก็ได้เลยอะ
มานะคะมานะคะ
หานั่งไลฟ์สดอะได้เลย
ได้เลยเหรอ
อืม
ใครจะอ่านแม่มองไม่เห็น ยังไม่สุกมั้งตัวนั้นอะเพิ่งกลับ
แล้ว
อร่อยค่ะ กุ้ง ค่ะกุ้งตัวใหญ่ๆร้านนี้ตัวใหญ่ดิ สุกมากก็ไม่อร่อยนะกุ้ง กินผักไหมผักไหม
วิ่งทำไมกันเนี่ย
ไม่ต้องกลัวหรอกกัน เนี่ยกลับอย่างนี้ลูก เนี่ย
ไม่
ไฟมันแรง
หมูไม่ตาย
ดูเตา ดิโอ้ มันเบาไม่ได้ มาจ้ามากินกับแม่น้องกันนะคะ เพื่อนใหม่เพื่อนเก่ามานะคะ ยังไม่สุก จุ่มไปเลย จุ่มไปเลยค่ะ โทรถามไม่ได้ตัวเองมาถึงไหนแล้ว มันจะไอ้เนี่ยแล้วมันจะหมดละ แบบมึงอ่ะ หมึกอร่อย
อร่อยมาก อ่ะ
นัดมาแล้ว
ชัด
โอ้ยซอยกันไม่รอเลยอ่ะ
กินป่ะ
ดูสิ
ล้างมือยัง
ล้างแล้ว
อย่าให้รกนะแม่จัดแล้วนะวันนี้
สีชมพูด้วยทำไมที่นอนน่ารักจัง ฮัลโหล กินข้าวก่อนนะ ไหนถ้วยหนูอ่ะ ตักกินไม่เป็นเหรอแม่เดี๋ยวค่อยกิน
มาน้องกันนอนเพิ่งตื่นค่ะ เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะช่องน้องกันนัท channel นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ